ดามทำอะไรอยู่
อะไรหนูเล่นเกมอยู่
หิวข้าว หาข้าวให้ด้วย
เดี๋ยวก่อนได้ไหมเดี๋ยวหาให้กิน
ไปหาให้ด้วยเร็ว
รอก่อน พี่อ้อยเสร็จแล้วมากินกำลังร้อนๆ
ต้องหงุดหงิดด้วยไงวะ เออรู้แล้วเดี๋ยวไป อันนี้เหรอไอ้ดำของพี่อ่ะ
ใช่
เย็ดดู
รีบกินหายร้อนแล้ว
อะไร
เคยกินป่ะรสเนี้ย
ไม่เคยอันนี้อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะกิมจิมั้ง กินเป็นป่ะเนี่ย
กิมจิด้วย ไม่เคยกิน กินหมดเนี่ยตอนนี้หิว ตัวมากินดิตัวชอบกินกิมจิเนี่ย
ตัวลองนี่ผมไม่เคยกินเหมือนกัน เป็นไงบ้าง
อร่อย
Okay.
แจ๋วว่ะ ตั้งแต่กินไอ้เขาเรียกว่าอะไร
ถ้วยเหรอ
ถ้วยร้อน ตั้งแต่กินมา อันเนี้ยถูกปาก
อันนี้จริงใช่ไหม
จริงเนี่ย
พูดจริงป่ะเนี่ย
จริง
อร่อยกว่าชาบูน้ำดำเหรอ
อร่อยกว่าชาบูน้ำดำ
ซื้อมานานแล้วเพิ่งจะได้กิน
ตัวมากินเนี่ย
ขอลองบ้างดิ
แจ๋ว เนี่ย
โอ้ยเอาใส่ช้อนมา อัดให้หน่อยดิ
ทำเอง อร่อย
โอ๊ย
รดน้ำด้วย
เออนี่อร่อยว่ะ เอออร่อยเฉยเลยว่ะ
อร่อย
ขอกินน้ำหน่อย เออนี่อร่อยเฉยเลยว่ะ
Okay.
รสอะไรนะเนี่ย
กิมจิ
แจ๋ว
ไหนหน้าซองมันไปไหนอะ
นี่
เออนี่อร่อยว่ะ หม่าล่าอร่อยปะ หม่าล่าไม่ได้กินใครกินไป
มาล่า ไม่รู้แต่ชอบมันเนี้ย
เดี๋ยวไปได้กินไหม
นี่อร่อย ตกลงให้หิวอ่ะ
ฉัน จะกินมาม่ามันนี่เนอะ อืม
เออคือ
หิวว่ะ
หิวเนี่ยแต่อร่อย อร่อยจริง
อืมอร่อยว่ะไม่เหมือนกิมจิเลยเหมือนต้มยำ
อันนี้ ถ้วยร้อนกิมจินาเบะ
Okay.
เซเว่นมีขายไหม
มีไปปะ
ไม่เคยเห็นนะเนี่ยอันนี้ซื้อมาจาก ร้านค้า
โลตัส
ตั้งในโลตัส
กินมาเถอะไปละ ไปเล่นเกมละ
ไปละ
ไปเล่นเกม
โอเคเต็ดโจร อร่อยด้วย